ถวายพระคุณเจ้ารูปที่หนึ่ง
สวัสดีครับผม มื้อนี้พบพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้ก็
นางประนมวรรณ วจีสิงห์ แม่บ้านท่านนายก
งาน
ถวายพระคุณเจ้ารูปที่สอง คุณสิริพงษ์ วังแสง ในนามของร้านสำนึกรักบ้านเกิด บอก
งานประชุมเพลิงครับ
กลุ่มเนาะ ถวายพระคุณเจ้ารูปที่สาม
ร่วมงานประชุมเพลิงครับ
คุณพ่อถาวร สายสม
ร่วมงานประชุมเพลิง
ผู้เป็นน้าชาย อาจจะเป็นน้าชายของพระครูผู้เพิ่นมรณภาพเนาะ
ประชุมเพลิงที่วัดบ้านโคกสะอาด
ก็ถวายพระคุณเจ้ารูปที่สี่
วังสามหมอ
คุณแม่เกศโพธิ์ทอง ถวายพระคุณเจ้ารูปที่ห้า
ที่เพิ่นเตรียมไว้จะเป็นถวายนะครับเนาะ
ผู้ใดพิมพ์ชื่อเนาะนี่เนาะ เป็นตะปักไหมเดี๋ยว
เตรียมไว้ถวายครับ
พิมพ์ชื่อบ่ถูก
นะครับ
คุณแม่คำดี คงศรี ถวายพระคุณเจ้ารูปที่หก คุณปาริชาติ คงศรี ถวายพระคุณเจ้ารูปที่เจ็ด คุณครูวนิดา คงศรี ถวายพระคุณเจ้ารูปที่แปด
โอ้ ป้ายังออกไปทางพุ้นครับ ผู้คนก็มาหลากหลายครับ
คุณแม่บัวเรียน สายวิชัย ผู้เป็นน้องสาวของท่านพระครู
กำลังมาทำบุญครับ มาร่วมทำบุญครับผม ก็รอเวลานะครับ รอเวลาครับ รอเวลา ตอนนี้ก็รอเวลาอยู่ รอเวลาครับ ตอนนี้ก็รอเวลาทำบุญนะครับ รอเวลาครับ เวลาทำบุญ กินข้าวกินน้ำ รอเวลา ถ่าเวลาครับ ถ่าเวลา ถ่าเวลานะครับผม
จากพระครูกลายเป็นเจ้าคุณเลยก็มี
มานั่งกินข้าวกินน้ำครับ
ก็เลยเป็นพระอีสานสารธรรม เป็นเจ้าคุณไปเลยด้วย พวกโสดอ่านคนเกี่ยว
โซนนี้เป็นโซนอาหารครับ โซนอาหาร โซนอาหาร
ขก 5152 2 หรือ 7 5157 เลขทะเบียนรถผู้ใดเนาะ ขก 5157 ว่าซั่น เป็นหยังบัด รถเป็นหยัง เนี่ย ก็ให้รายละเอียดมาเนาะ ขก 5157 ไปที่รถท่านด้วยตอนนี้เด้อ คุณแม่มะลิ บุญชัย ถวายพระคุณเจ้ารูปที่ 13 เด้อ คณะลูกหลานหลวงปู่จันทา ย่าสม ปู่จันทา ย่าสม โดยนายสมพงษ์ ผาอาจ ถวายพระคุณเจ้ารูปที่ 14 กลุ่มแม่บ้านตำรวจ สภ.วังสามหมอ หรือสถานีตำรวจภูธรวังสามหมอ ถวายพระคุณเจ้ารูปที่ 15 และนายอารี วังแสง ถวายพระคุณเจ้ารูปที่ 16 ถวายพระคุณเจ้ารูปที่ 16 ส่วนพระคุณเจ้าที่อาราธนาขึ้นบนอาสน์สงฆ์นะครับ ในการประกอบพิธี ขึ้นนั่งเทิงอาสน์สงฆ์เด้อ รูปที่หนึ่ง หลวงพ่อพระครูวิสุทธิธรรมานุศาสตร์ เจ้าคณะอำเภอวังสามหมอ รูปที่สอง พระมหาชนะ ทิตธรรมโม ประธานสงฆ์วัดมรรคพัฒนาราม รูปที่สาม ด็อกเตอร์พระครูวรมงคลประยุทธ์ รองเจ้าคณะอำเภอวังสามหมอ
ญาติโยม
รูปที่ 4 พระครูประทีปรัตนคุณ เจ้าคณะตำบลผาสุกเขต 3 รูปที่ 5 ด็อกเตอร์พระครูชินวรวิวัฒน์ เจ้าคณะตำบลหนองกุงทับมา รูปที่ 6 พระครูบรรพตสิริธรรม รองเจ้าคณะอำเภอวังสามหมอ รูปที่ 7 เจ้าอธิการดงมาลาธรรมวโร เจ้าคณะตำบลหนองหญ้าไซ รูปที่ 8 พระครูประภาสสิทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดศรีวิไล รูปที่ 9 พระครูสุตตคุณาวสัย วัดโพธิ์ศรี รูปที่ 11 พระครูพิสิทธิ์ธรรมภาณ เจ้าคณะตำบลวังสามหมอ รูปที่ 11 เจ้าอธิการบุญชู ธีรปัญโญ เจ้าคณะตำบลผาสุกเขต 2 รูปที่ 12 พระครูวิสารสารธรรม เจ้าคณะตำบลคำโคกสูง รูปที่ 13 พระครูอุดมคณานุยุต เจ้าคณะตำบลผาสุกเขต 1 รูปที่ 14 เจ้าอธิการนภาดล จันทธรรมโม เจ้าคณะตำบลบ่ายาวเขต 2 รูปที่ 15 พระมหาสุวรรณ สุวรรณโน เจ้าคณะตำบลบ่ายาวเขต 1 และรูปที่ 16 พระอาจารย์วีรพันธ์ อินทวีโร วัดป่าคัมภีรญาณานุสรณ์ ทั้ง 16 รูปนะครับ นิมนต์บนอาสน์สงฆ์ในเวลา 14 นาฬิกานะครับ
คือที่ประชุมเพลิงเพิ่นครับ นี่ครับ คือเมรุชั่วคราวครับ เมรุชั่วคราว เมรุชั่วคราวครับ เมรุชั่วคราวครับผม เพิ่นบ่ได้เผา เพิ่นบ่ได้เอาเมรุอันนั้นเนาะ เพิ่นใส่เป็นเมรุรถชั่วคราวครับ ที่ประชุมเพลิงครับผม บรรยากาศ โอ้ ฝนก็สิมาฮ่ำบ่น้อยเนาะ นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้ เพิ่นอันจักพรรษาแล้วตา จักพรรษาแล้วครับ เพิ่นจักพรรษาแล้ว ที่เพิ่นบวชจักพรรษาแล้ว เพิ่นบ่ทันอายุเด้ บ่ทันเฒ่าปานใดแม่นบ่ 66 บ่ 66 67 นี่ครับ เลขออกแล้ว เลขออกแล้วบ่ เพิ่นถืกหลายบาทหลายคนบ่ล่ะ ประรำพิธีกำลังพร้อมครับ เริ่มบ่าย พิธีการน่ะ
ท่านกำหนดการงานพิธีประชุมเพลิงศพพระครูสุวัฒน์วิชัยจิต แจ้งให้ญาติโยมได้รับทราบอีก เพราะว่าผู้เพิ่นเพิ่งมาก็มี ตลอดถึงพระเจ้าพระสงฆ์เพิ่งมาฮอดก็มี บัดนี้ถามกันว่าเวลาใดน้อเพิ่นเผา เพราะว่า ขออนุญาตแจ้งอ่านกำหนดการสู่ฟังเด้อ
มีหลายอย่างครับ
กำหนดการเอาจากเวลานี้แหละ เวลาตอนนี้เรารอเวลาบ่าย 2 โมงตรงประกอบพิธีประชุมเพลิงศพ ซึ่งมีลำดับพิธีดังนี้ อันดับแรกก็หลังจากสถานที่พร้อม คนพร้อม ท่านประธานทั้งสองฝ่ายพร้อม นิมนต์หลวงพ่อประธานขึ้นบนธรรมาสน์เพื่อที่จะรอแสดงธรรม เสร็จแล้ว
จังหวัดอุดรธานีครับ
จะได้เชิญท่านประธานฝ่ายฆราวาสจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยบนโต๊ะหมู่บูชา
รอบๆ ครับ พาดูบรรยากาศรอบๆ
จากนั้นเพิ่นกลับไปนั่งที่เดิม ท่านประธานฝ่ายฆราวาสจุดเทียนแล้วกลับไปนั่งที่
โซนนี้จะเป็นโซน
ต่อจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของ
เป็นโซนผ้าไตรป่ะครับ โซนนี้จะเป็นโซนผ้าไตร
ทายก หรือเจ้าหน้าที่ได้อาราธนา
โอ้ แดด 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 แดดฮ้อน
คำบูชาพระรัตนตรัย แล้วก็อาราธนาศีลตามลำดับ รับศีลจบแล้ว
ดอกไม้จันทน์นะครับ
ก็จะได้ประกอบพิธีมอบตราตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดพิชัย โดยพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูมงคลญาณประยุทธ์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอวังสามหมอเป็นประธานมอบ
เก้าอี้เตรียมหยังครับ
มอบตราตั้งรักษาการ
เตรียมเก้าอี้
นั้น ในช่วงที่ท่านเข้ารับตราตั้งคณะสงฆ์ทั้งมวล
เตรียมเก้าอี้
ก็จะได้เจริญชัยมงคลคาถาหนึ่งจบ
สถานที่ครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่อาราธนาเทศน์ พระเดชพระคุณหลวงปู่ประธานสงฆ์ได้แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์ เมื่อแสดงธรรมเสร็จ พระสงฆ์ทั้งหมดทั้งมวล ร่วมสวดมาติกาบังสุกุล
เอา คลิปนี้ก็ฝาก
เมื่อสวดมาติกาบังสุกุลจบ
สวัสดีครับ